ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเด้อ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกแปด ลาวพัฒนาออก สี่หนึ่งเก้า หกแปดหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกเก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับพ่อเซียนเพ็งพี่น้อง นะครับ วันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง ครับบนล่างวิ่งโดดเก้ากับหกพี่น้อง แต่ว่าก็จับคู่อยู่แล้วเก้าหกพี่น้องเนาะ เข้าตรงๆนะพี่น้องเก้าหกเข้าล่างแต่ว่าชุดวินนะพี่น้อง แปดสี่หนึ่ง สามหนึ่ง ครับแปดหนึ่งพ่อเพิ่นบ่ได้จับให้พี่น้อง นะครับจับแต่เก้าหกหกเก้านะพี่น้องเนาะ เอาไผโชคไผมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นพร้อมนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็ พอเพิ่นส่งมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ชัดเจนพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ด ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง หกกับสี่นะครับ ครับชุดวินพี่น้อง เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์สี่ห้าสังเกตชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับชุดวิน ครับเบิ่งจับคู่พี่น้อง จับคู่ หกสี่ หกห้า หกศูนย์นะครับ สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ กัน หกหนึ่งนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง หกสี่ หกศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่งนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวได้พี่น้อง หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกสี่ หกเก้าสี่นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับ พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเด้อลาวพัฒนายี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดวิ่งรูดบนล่างหกกับสี่ ชุดวินพี่น้องเก้าหนึ่งศูนย์สี่ห้าพี่น้อง อันนี้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่นบ่นี่ ครับหกสี่หกห้าหกศูนย์สี่เก้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์กันหกหนึ่งพี่น้อง ครับเลขสามตัวก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแลเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม